กราบสวัสดีครับ ปิดบอกแคนแฟนหมอลำนะครับผม เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พลังเงียบและบ้านฮักหลายๆหลังนั้นหลายๆบ้านนะครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี สาวน้อย เพชรบ้านแพงนะครับผม ด่วนด่วนด่วนและกะด่วนโคตรจะด่วนพี่น้อง ครบแล้วครับผม มาลัยร้อยดวงใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับวันเปิดฤดูกาล ผ่านช่องทางของพ่อกานต์ชัย เอฟ ซี พลังเงียบนะครับผม เอฟ ซี พลังเงียบผ่าน ทางพ่อกานต์ชัยได้ได้ครบหนึ่งล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ได้ครบหนึ่งล้านดวงใจแล้วนะครับครบเมื่อตอนสองทุ่มห้าสิบสี่นาทีนะครับตอนสองทุ่มห้าสิบสี่นาทีซึ่งเพิ่นไล่ไล่ไปยังบ่ถึงชั่วโมงเลยหรือเปล่าครับเพิ่นขึ้นไล่ยังบ่ถึงชั่วโมงเลยนะหรือเปล่าครับผม กะครบแล้วครับเป็นที่แน่นอนแน่แท้และจริงจังจริงใจแบบ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีหลาบ้านฮักหลายๆบ้านฮัก เอฟ ซี พลังเงียบ จากหลายๆหม่องหลายๆบอนนะครับมาตุ่มมาโฮมครับคนละเล็กคนละน้อยคนละหนึ่งดวงใจสองดวงใจห้าดวงใจสิบดวงใจร้อยดวงใจและสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยและหนึ่งแสนดวงใจนะครับผม กะเก็บเล็กผสมน้อยตั้งแต่หลังปิดฤดูกาลนะครับหลังปิดฤดูกาลพ่อกานต์ชัยก็เริ่มร้อยมาได้ร้อยมาลัยดวงใจ ของอีหล่านะครับผมเริ่มจากศูนย์ดวงใจนะครับจนมาถึงวันนี้วันที่สิบเจ็ด กันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดเวลา สองทุ่ม ห้าสิบสี่นาทีสองทุ่มห้าสิบสี่นาทีมาลัยร้อยดวงใจ หนึ่งล้านดวงใจก็แตกเป็นที่แน่นอน ครบแล้วพี่น้องครบแล้วครับครบแล้วครับพี่น้องครบแล้วกะนี่ล่ะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับและก็ เอฟ ซี หลายๆผู้หลายๆคนนะครับที่มาร่วมกันนะครับผม ส่งกำลังแรงใจนะครับ และก็ร้อยดวงมาไร้ดวงใจให้อีหล่ากันนะครับผม มีแต่พี่น้องอ่า หลายหม่องหลายบอนนะครับผมมีแต่คน นี่แหละครับน้ำใจกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งของเฮานะครับมันต้องยิ่งใหญ่ครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับสมชื่อสม อ่าสมชื่ออ่า เครื่องเสียงของพ่อนนท์นะครับผมแบบ ซื้อเครื่องเสียงพ่อนนท์กับแบบนี้แหละครับอภิมหาศาลสาวนะครับของอีหล่าก็ต้องยิ่งใหญ่แบบอภิมหาศาลคือกันครับผม นี่ละครับพี่น้องกับความฮักความเอ็นดูเนาะจากพ่อแม่พี่น้องเฮา บ้านฮักหลายๆบ้านฮักและกะ หลายผู้หลายคนนะครับ ที่อ่า ได้ร้อยดวงใจนะครับผมให้อีหลาและกะ แล้วก็หลังจากนี้นะครับผู้ใดอยากโอนมาไลฟ์นะครับก็สามารถโอนได้ต่อเรื่อยๆนะครับจากหนึ่งล้านดวงใจครับก็ต่อยอดเพิ่มไปหนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งล้านสอง หนึ่งล้านสาม หนึ่งล้านสี่ หนึ่งล้านห้า หก เจ็ด แปดหรือให้ครบสองล้านดวงใจเลยแฮงดีครับผมพี่น้องกะ ดีใจครับผมเบิ่งไลฟ์สดของพ่อกานต์ชัยอยู่กับโหตื่นเต้นไปน้ำครับเสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็ม นี่ฮ้องแบบกระโดดโลดเต้นแบบดีใจหลายครับแล้วก็ทีมงาน เจ โอ วัน เจ โอ ทู ของเขานะครับที่ อยู่ณสถานที่ตรงนั้นนะครับกะมาร่วมเฮร่วมดีใจ น้ำกันนะครับกะเดี๋ยวให้พี่น้องไปช่วยเบิ่ง บรรยากาศนะครับบางช่วงบางตอนนะครับผมที่ วินาทีที่ครบหนึ่งล้านดวงใจนะครับแล้วกลับไปเบิ่งว่า ผู้ใดนะครับผม ที่ แล้วกลับไปเบิ่งนะครับผู้ใด เป็นคนโอนยอดมาไล พ่อฮักแม่ฮักทั้งไหนโอนยอดมาไล ยอดสุดท้าย ก่อนครบหนึ่งล้านดวงใจมานะครับเดี๋ยวกะมีภาพบางช่วงบางตอนให้พี่น้องเบิ่งไปนะครับผม กะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับอ่าพ่อกานต์ชัยนะครับผมที่ถึงบ่ได้ขออนุญาตด้วยตัวเองก็ขออนุญาตด้วยครับผมที่ ไป อ่า หยุมคลิปเรามานะครับนิดนึงนะครับผมก็ให้พี่น้องป้องไปอยากให้พี่น้องป้องไปได้เห็นบรรยากาศ
อุ้ยมาเรื่อยๆเลย
พี่ธนพรหนึ่งร้อยยายไรหนึ่งร้อยองค์หญิงหนึ่งร้อย
มาครับมาครับ ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ผมคิดว่าวันนี้แน่นอนนะครับผม
อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เกิดโทรมา
นะครับผมไม่ครบร้านไม่ลงนะครับผมฝากพี่น้องนะครับกดแชร์ทุกแพลตฟอร์มนะครับผมเอาให้ครบล้านแตกวันนี้นะครับสร้างปรากฏการณ์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมจัดมาพี่น้องนะครับจะได้รู้ว่าพลัง
ไปกันต่อครับพี่น้องครับ
เอฟ ซี ระบบอุ้งอิงเนี่ยขนาดไหน โอ้ย จัดมาครับจัดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าง
มีสายมาจากทางไกล
อะไร เฮ้ยเฮ้ย
แม่ฮักอุ๋งอิงจากสวิตเซอร์แลนด์โอนมาอีกสี่หมื่น
ขอบคุณขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะไปเยี่ยมลูกสาวก่อน
ไปไปไป เอ้ยสวัสดีครับพี่น้องไปกันเนาะไปไปไปอ๋อบอกมันคนที่เห็น
มาเดี๋ยวเราไม่ต้องถือมันไม่มีสัญญาณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนที่เห็นคนที่เห็น
ไม่มีสัญญาณเดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่นี่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อเอาเดี๋ยว
เดี๋ยว มาครับพี่น้อง พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ
ขอบคุณร้านแตกร้านแตกนะครับ
ร้านแตกก็มีเรียบร้อย
ร้านแตกแล้วร้านแตกแล้วครับ
ร้านแตก ร้านแตกแล้ว
อะไรร้านแตกแล้วครับโอ้ย
ร้านแตก
สิไปเบิ่งกันอีกทีวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบ่รู้ว่าสิตื่นเต้นกันขนาดไหนนะครับผม บ่รู้ว่าสิตื่นเต้นกันขนาดใดนะครับ มื้อนั้นพอเห็นมาลัยอีหล่านะครับ น่าจะพากันแบกเต็มเอเล่นะครับ น่าจะโอ้โหสุดยอดยิ่งใหญ่อลังการครับ นี่แหละนึกภาพออกมาแล้วก็ตื่นเต้นพี่น้องอยากให้ฮอดมื้อนั้นไวๆใจผมอยู่บ้านแพงแล้วตอนเนี้ยใจผมอยู่บ้านแพงแล้วเพราะว่าอีหล่านะครับอีหล่าเข้าโดมซ้อมนะครับซ้อมตั้งแต่มื้อวานนะครับมื้อวานวันที่สิบหกอีหล่าเข้าโดมตั้งแต่วันที่สิบหกจนถึงมื้อเปิดฤดูกาลเลยครับอีหล่าบอกแล้วว่าสิอยู่ยาวๆอีหล่าไปซ้อมร้องซ้อมลำนะครับซ้อมร้องซ้อมลำซ้อมเต้นกับหมู่พี่ๆน้องๆอ่าที่อยู่โดมนะครับแล้วก็ไปฮ้องเพลงใหม่ครับถ้าฟังนะครับเพลงใหม่นะครับผมแล้วก็มีเพลงใหม่ของพ่อโจครับ ดี เอ็น เอ ของพ่อนะครับผม ดี เอ็น เอ ของพ่อนะครับอ่าบอสโจได้ฮ้องไว้นะครับผมเป็นเพลงที่ซึ้งมากครับแล้วเพิ่นเอาอ่าแล้ว <coughs> ผมไปเห็นเพิ่นแชร์นะครับผมเพิ่นไปแชร์บรรยากาศเก่าๆนะครับก่อนที่จะก่อร่างสร้างโดมนะครับบรรยากาศที่เพิ่นไปกับพ่อสงกรานต์นะครับผมไปจ่ายเงินซื้อที่ก่อนสิมาเป็นโดมและอาณาจักรสาวน้อยแบบยิ่งใหญ่แบบนี้ครับผมกะเพิ่นก่อร่างสร้างฮอยตีนฮอยมือพ่อเนาะครับเฮ็ดให้ลูกให้เต้านะครับให้เจริญเติบโตอ่ามีเกื้อหนุนบริวารขนาดนี้นะครับกะนี่นะครับมื้อที่เพิ่นบ่พ่อสงกรานต์บ่ได้อยู่แล้วนะครับเพิ่นก็คิดฮอดพ่อเพิ่นก็ขอมอบหนึ่งบทเพลงแทนใจนะครับ ดี เอ็น เอ ของพ่อนะครับผมก็ถ้ารับชมนะครับว่าเพลงนี้สิซึ้งสิกินใจขนาดไหนนะครับผมสิซึ้งสิกินใจขนาดไหนก็เดี๋ยวเฮาก็สิชมพร้อมกันทั่วประเทศครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกะนี่แหละครับพี่น้องความดีใจครับมีข่าวมีข่าวมาบอกเรื่องใดด่วนก็เอามาบอกพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง เสี่ย เอ เจ วัน Official ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ขอให้พี่น้องมาสนับสนุนมาเบิ่งแยงกันได้เด้อครับผมกะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับณตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผู้ใดไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเข้าไปที่ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพิ่นมีกลุ่มปิดนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ทักไปที่เพจแล้วก็รอนั่งรอในกลุ่มได้เลยครับ หันไปฮอดมื้อใกล้มื้อนะครับ คนแหย่กันครับ ทางแอดมินเพิ่นกะยากการยากงานนะครับ กะสามเพิ่นกะสิดึงเข้าล่าช้าแหน่กะอยากให้เขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องทั้งหลายนะครับ ขอความสุขทั้งหลายจงเป็นของพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ